ทรงเป็นนิยามแห่งความดี เป็นอัญมณีที่เลิศล้ำ สดสวยใสกระจ่างสว่างด้วยธรรม ด้วยน้ำพระทัยที่เมตตา ถ้ามีใครถามทำไมคนไทยถึงรักพระองค์อย่างนี้ แค่ได้ชมพระบารมี ก็ยิ้มทั้งน้ำตา ถ้าหากให้อธิบายเหตุผล นานา คงต้องใช้เวลาเท่าชีวิตนี้ เพราะท่านทำเพื่อคนไทยด้วยธรรมะของพระราชา หวังให้เราชาวประชาอยู่ดีกินดี ท่านต้องเหนื่อยเพราะงานหนักไม่เคยพักจวบจนวันนี้จึงโชคดี ที่แผ่นดินนี้ มีราชาผู้ทรงธรรม
สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันพุธที่ 11 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2558 ค่ะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา 10:05 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จลงณอาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้พลเอกสุวรรณทะเฮนทิเคสารตะโกเตโกทะ เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐสังคมนิยมประชาธิปไตยศรีลังกาประจำประเทศไทยเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลลาในโอกาสที่จะพ้นจากตำแหน่งหน้าที่ในโอกาสนี้นางโซเนียลีลามานีโกเตโกทะภริยาเอกอัครราชทูตร่วมเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย
Something given to me.
Sorry, I don't.
เวลา 12:56 นาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จลงณอาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้ศาสตราจารย์ไพรัตน์ ทัชยพงศ์ที่ปรึกษาอาวุโสสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีและรองประธานกรรมการโครงการเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพร้อมด้วยคณะกรรมการคัดเลือกนักศึกษาเพื่อรับทุนการศึกษาและนักวิจัยเพื่อรับทุนวิจัยหลังปริญญาเอกจากมหาวิทยาลัยซุงกูนกวานสาธารณรัฐเกาหลีนำนักศึกษาผู้ได้รับทุนศึกษาต่อระดับปริญญาเอกและนักวิจัยผู้ได้รับทุนวิจัยหลังปริญญาเอกจากมหาวิทยาลัยดังกล่าวเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบถวายบังคมลาก่อนออกเดินทางไปศึกษาต่อและไปปฏิบัติการวิจัย ศาสตราจารย์ไพรัตน์ ทัชยพงศ์ประธานกรรมการโครงการคัดเลือกผู้แทนเข้าร่วมประชุมผู้ได้รับรางวัลโนเบลณเมืองลินเดาสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีและที่ปรึกษาอาวุโสสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาตินำคณะผู้บริหารและนักวิชาการสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติและผู้บริหารธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายรายงานการจัดทำหนังสือตามรอยนักวิทย์พิชิตโนเบลและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายหนังสือดังกล่าว ศาสตราจารย์ไพรัตน์ ทัชยพงศ์รองประธานกรรมการโครงการเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนำผู้มีผลงานดีเด่นของโครงการและผู้สนับสนุนโครงการประจำปี 2557 เฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานเข็มพระนามาภิไธยสธ.ต่อจากนั้นเสด็จลงณห้องประชุมอาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการโครงการเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครั้งที่ 1/2558 โดยมีระเบียบวาระการประชุมเรื่องต่างๆอาทิพิจารณาแผนการดำเนินงานในปี 2558 ทั้งในส่วนที่เป็นโครงการด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีและด้านเทคโนโลยีสารสนเทศโอกาสนี้ได้พระราชทานเข็มพระนามาภิไธยสธ.แก่ครูและบุคลากร ที่ร่วมดำเนินโครงการและมีผลงานดีเด่นเป็นที่ประจักษ์ประจำพุทธศักราช 2557 โครงการเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเริ่มดำเนินงานมาตั้งแต่ปี 2539 มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการใช้ไอทีในการเพิ่มคุณภาพชีวิต การพัฒนาการศึกษา และการเพิ่มโอกาสการทำงานให้กับผู้ด้อยโอกาส เพื่อให้สามารถใช้ไอทีช่วยแก้ปัญหาของตนเองได้ดีขึ้น ที่สำคัญคือสามารถใช้ประโยชน์จากไอทีในการศึกษา ค้นคว้าหาความรู้ในการทำงานหาเลี้ยงชีพ หลังจบการศึกษาภาคบังคับ หรือแม้ไม่ได้จบการศึกษาขั้นต่ำ เพื่อจะได้เป็นพลเมืองที่มีความสามารถตามพื้นฐานศักยภาพที่มีอยู่ และมีส่วนร่วมในการพัฒนาประเทศ กลุ่มเป้าหมายหลักของโครงการประกอบด้วยผู้ด้อยโอกาสในสังคม 4 กลุ่มหลัก ได้แก่เด็กนักเรียนในชนบทห่างไกล ผู้พิการเด็กเจ็บป่วยเรื้อรังในโรงพยาบาล ผู้ต้องขัง รวมทั้งเด็กและเยาวชนในสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน ในการทำงานมีคณะกรรมการโครงการเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริ ซึ่งสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเป็นประธาน และมีสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือสวทช.เป็นฝ่ายเลขานุการ กระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงร่วมบันทึกเทปรายการ To Be Number One Variety ค่ำวานนี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปยังสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ถนนวิภาวดีรังสิตเขตดินแดงกรุงเทพมหานคร มีนายพินันท์จันทรังสีอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ นายจรูญชัยสอนรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ นายจำลองสิงโตงามรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ นางพิชยาเมืองเนาผู้อำนวยการสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย และผู้เกี่ยวข้องเฝ้ารับเสด็จ ในการนี้ทรงร่วมบันทึกเทปรายการ To Be Number One Variety ช่วง Talk to the Princess ทรงตอบจดหมายสมาชิก To Be Number One ที่เขียนไปขอพระราชทานคำแนะนำในการแก้ไขปัญหาเรื่องต่างๆ ทั้งเรื่องส่วนตัวและส่วนรวม โดยมีนายวราวุธโพยิ้ม และเด็กชายริชาร์ดเกียร์นี่ดำเนินรายการ สำหรับรายการ To Be Number One Variety เป็นรายการที่กรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุข ร่วมกับสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย กรมประชาสัมพันธ์จัดทำขึ้น เพื่อทำหน้าที่เป็นสื่อกลางระหว่างโครงการ To Be Number One กับสมาชิก นอกจากนี้ยังเป็นการส่งเสริมเยาวชนคนรุ่นใหม่ให้ห่างไกลยาเสพติดอีกด้วย โดยออกอากาศทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยทุกวันเสาร์เวลา 20:30 น.ถึง 21:30 น.
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสทรงเปิดงาน 50 ปีวิทยาลัยเทคโนโลยีสยาม สยามเทค Digital Education for Digital Economy วันนี้เวลา 10:30 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จไปยังวิทยาลัยเทคโนโลยีสยาม สยามเทค เขตบางกอกใหญ่กรุงเทพมหานครทรงเปิดงาน 50 ปีวิทยาลัยเทคโนโลยีสยาม สยามเทค Digital Education for Digital Economy วิทยาลัยเทคโนโลยีสยามหรือสยามเทคเป็นสถานศึกษาเอกชนด้านอุตสาหกรรมแห่งแรกของประเทศไทยก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2508 เดิมชื่อโรงเรียนช่างกลสยามโดยดำเนินการสอนในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพหรือปวช และประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงหรือปวส ในสาขาเทคนิคอุตสาหกรรมต่อมาได้เปิดการเรียนการสอนด้านบริหารธุรกิจในสาขาวิชาบริหารธุรกิจการโรงแรมและการท่องเที่ยว เทคโนโลยีสารสนเทศปัจจุบันได้จัดการศึกษาการเปลี่ยนผ่านการเรียนการสอนสายวิชาชีพเพื่อรองรับเศรษฐกิจฐานดิจิทัลและเพื่อเป็นการจัดหลักสูตรที่รองรับความต้องการของอุตสาหกรรมอาทิเทคโนโลยีรถไฟระบบความเร็วสูงระบบรางแมคคาทรอนิกส์การโรงแรมนานาชาติและระบบทวิภาคีรูปแบบเยอรมันซึ่งมุ่งเน้นให้นักศึกษาฝึกฝนทักษะและมีประสบการณ์วิชาชีพในสถานประกอบการตั้งแต่ยังเป็นนักศึกษามีการร่วมมือจัดการศึกษากับสถาบันชั้นนำด้วยความสำเร็จในการจัดการเรียนการสอนของวิทยาลัยทำให้ได้รับรางวัลสถานศึกษาพระราชทานรางวัลบรรณาสมโภชพุทธศักราช 2558 ซึ่งเป็นรางวัลสถานศึกษาดีเด่นด้านการสอนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์และเทคโนโลยีมาบูรณาการในการเรียนการสอนอีกทั้งยังได้รับรางวัลนานาชาติในระดับสากลจากการแข่งขัน World Skills นอกจากนี้วิทยาลัยเทคโนโลยีสยาม สยามเทคได้รับคัดเลือกให้เป็นวิทยาลัยเทคโนโลยีและอาชีวศึกษาต้นแบบแหล่งเรียนรู้เชิงคุณธรรมจากศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนกระทรวงวัฒนธรรมอีกด้วย ประสบกนิกรจากทั่วทุกหมู่เหล่าเดินทางไปร่วมลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขอพระองค์ทรงเจริญพระชนมพรรษายิ่งยืนนาน ที่ศาลาศิริราช100 ปีโรงพยาบาลศิริราชเขตบางกอกน้อยกรุงเทพมหานคร วันนี้ตลอดทั้งวันมีคณะบุคคลต่างๆและประชาชนทั่วไปทั้งในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดไปร่วมลงนามถวายพระพรขอพระองค์มีพระพรรณนามัยแข็งแรงสมบูรณ์ยิ่งขึ้นทรงเจริญพระชนมพรรษายิ่งยืนนานอาทิข้าราชการและกำลังพลกองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 21 รักษาพระองค์ค่ายนวมินทราชินี พร้อมด้วยครูและนักเรียนโรงเรียนวัดธรรมนิมิตรจังหวัดชลบุรี ลูกเสือเนตรนารียุวกาชาดโรงเรียนมัธยมประชานิเวศกรุงเทพมหานคร นายสมชายพลานุเคราะห์ในอำเภอบ้านฉาง พร้อมด้วยชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอบ้านฉาง จังหวัดระยอง ชมรมผู้สูงอายุเทศบาลตำบลบึงบูรจังหวัดศรีสะเกษองค์การบริหารส่วนตำบลศรีดงเย็นอำเภอชัยปราการจังหวัดเชียงใหม่ และสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 11 จังหวัดนครศรีธรรมราช พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชดำริให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์มอบนโยบายให้กับโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ในท้องที่จังหวัดต่างๆเกี่ยวกับการมุ่งเน้นในเรื่องการสร้างเด็กให้เป็นคนดีของสังคมการส่งเสริมให้ครูและเป็นครูมืออาชีพและมีจิตวิญญาณความเป็นครูเพื่อพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ทั่วประเทศ ในวันนี้นายพนมพงษ์ไพบูลย์ประธานฝ่ายการศึกษาสงเคราะห์มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์และคณะได้เดินทางไปยังโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 56 อำเภอเวียงสาจังหวัดน่านโดยมีนายชัยรัตน์ธาราสันติสุขรองผู้ว่าราชการจังหวัดน่านให้การต้อนรับสำหรับโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 56 นี้ได้จัดทำกิจกรรมที่สอดคล้องกับทิศทางการพัฒนาโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ในการพัฒนาและจัดการเรียนรู้โครงการต่างๆตามแนวพระราชดำริอย่างยั่งยืนเช่นกิจกรรมการเรียนรู้การปลูกผักการปลูกผักไร้ดินการเพาะเห็ดการเลี้ยงปลาในกระชังการเลี้ยงกบการเลี้ยงเป็ดและการเลี้ยงไก่ โรงเรียนนี้เดิมชื่อโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์น่านเป็นสถานศึกษาสำหรับเด็กด้อยโอกาสมีลักษณะเป็นโรงเรียนประจำสถานศึกษาปัจจุบันมีห้องเรียนรวม 29 ห้องมีนักเรียนจำนวน 924 คนมีครูและบุคลากรต่างๆ 96 คนและมีจ่าสิบเอกเสวกฉุนหอมเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน วันนี้นายธานินทร์ไกรวิเชียรองคมนตรีเป็นในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสระแก้วจังหวัดสระแก้วโดยมีนายภัครธรเทียนชัยผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสระแก้วและผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสระแก้วให้การต้อนรับ ในการนี้องคมนตรีได้มอบเครื่องหมายตอบแทนมูลนิธิและใบอนุโมทนาบัตรแก่หน่วยงานองค์กรผู้มีอุปการะคุณบริจาคเงินสมทบทุนและสนับสนุนการดำเนินงานของโรงพยาบาลสำหรับวัตถุประสงค์ในการออกตรวจเยี่ยมเพื่อให้คณะกรรมการมูลนิธิและผู้บริหารของกระทรวงสาธารณสุขได้เห็นสภาพความเป็นจริงได้รับทราบปัญหาอุปสรรคเพื่อหาแนวทางแก้ไขทั้งยังเพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่ผู้ปฏิบัติงาน เช้าวันนี้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายแผนวรรณเมธีเลขาธิการสภากาชาดไทยเป็นผู้แทนพระองค์ไปเปิดโครงการรถคลินิกจักษุศัลยกรรมเคลื่อนที่สภากาชาดไทยในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีณศูนย์ผู้สูงอายุเทศบาลตำบลหนองบอนอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดเพื่อให้บริการตรวจรักษาและผ่าตัดรักษาโรคต้อกระจกต้อหินต้อเนื้อท่อน้ำตาอุดตันผ่าตัดแก้ไขเปลือกตาและโรคที่เกี่ยวกับตาให้แก่ราษฎรที่ยากไร้และด้อยโอกาสโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโอกาสฉลองพระชนมายุ 60 พรรษา 2 เมษายน 2558 โดยมีผู้ไปรับบริการจำนวน 312 คน ช่วงนี้ขอเชิญพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาเพื่อประชาชนทุกหมู่เหล่าได้น้อมนำไปเป็นหลักในการประพฤติปฏิบัติให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและส่วนรวมรวมถึงประเทศชาติต่อไป
การทำงานให้สำเร็จ ขึ้นอยู่กับความสามารถสองอย่างเป็นสำคัญ คือสามารถในการใช้วิชาความรู้อย่างหนึ่ง สามารถในการประสานสัมพันธ์กับผู้อื่นอีกอย่างหนึ่ง ทั้งสองประการนี้ ต้องดำเนินคู่กันไป และจำเป็นต้องกระทำด้วยความสุจริตกาย สุจริตใจ ด้วยความคิดความเห็นที่เป็นอิสระปราศจากอคติ และด้วยความถูกต้องตามเหตุตามผลด้วย จึงจะช่วยให้งานบรรลุจุดหมาย และประโยชน์ที่พึงประสงค์โดยครบถ้วนแท้จริง พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
จบข่าวในพระราชสำนักดิฉันสฤษวภาฤกษ์สนันท์สวัสดีค่ะ